นี่แนวป่าชายเลน จากสัญลักษณ์ของ กระบี่ก็คือแม่ปูเนาะอันนี้เขาขนาบน้ำ เดี๋ยวเราจะนั่งไปตรงนั้นกัน
ไปทะเล
หนึ่งสองสาม
สวย สวยมาก
หนึ่งสองสาม
กล้องนี้มันทำให้คุณดูดี
หนึ่งสอง
ได้แค่
มันไปทะเล ท่องเที่ยวทะเลไง
ใช่อ่ะบอกแหละ
นี่คือป่าที่เรียกว่าป่าพระธาตุ ตามตำนานเขากล่าวไว้ว่า
มีกินรี
เขา นี้มีเขาเดียว แต่หลังจาก แผ่นดินไหว เขาก็แยกกัน
เชียงราย 9.5 ใช่ไหม 9.5 ริกเตอร์เหรอคะ 9.5 ริกเตอร์ เดี๋ยวห้องน้ำเป็นแถวเหรอคะ ใช่ เราที่เขาถ่ายอ่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปขอรูป
มาเราไป
ห้องน้ำเหรอ
มาเราไปทะเล
ถ้าลูกคนนอนอ่ะ เดี๋ยว อันนี้เราก็จินตนาการเราเอง
ไปน้ำ พี่หนึ่งถ่ายละโอเคงั้นแหละพี่
โอ้สวยเลย น้องใครคะ
ใช่ไม่ถ่าย โอเคพี่หนึ่งถ่ายแล้วโอเคอย่างนั้นแหละที่จะเอา
รีวิวเขาขนาบน้ำเนาะ
โอเค
ของขนาดใช่ไหมพี่
เขาขนาบน้ำเขาขนาบน้ำก็คือมีเขาอยู่สองข้างเนาะ
เขาต้องกอได้นี่ที่มันน้ำขึ้นมาก่อน
ไปเราไปทะเล
เขาต้องมากอด
ข้างในนั้นจะมีถ้ำอันนั้นจะมีถ้ำอยู่
ไปท้องถิ่นมาเอง เดี๋ยวเราลงนี่
อันนี้เลาะป่ากงกลาง
ข้างในจะมีนกนะ
ป่ากงกลางข้างในจะมีถ้ำ
ต้นไม้ ด้วยนะ
ใจเย็นๆ
เอาจบตั้งนานไม่ได้จบ
เอ้า ที่เราพูดไปเมื่อกี้
จบเอา
เริ่มต้นใหม่
คงหมดตั้งนานลืมโค้ด
อันนี้จะเป็นตรง ในส่วนของ ลงเข้าไปในถ้ำเนาะ
เราจะจอด
จะจอดเพื่อที่จะลงไปถ้ำ อันนี้จะเป็นป่ากงกลาง ป่ากงกลางนี่ลงมาที่ถ้ำแล้วก็มีความสมบูรณ์ของ ป่ากงกลางอยู่นะแนวทะเลของเขาขนาบสองข้างนะคะ นี่ฝั่งนี้ก็มีปลาเล็กๆน้อยๆอาศัยอยู่เต็มเลยเนาะ นี่ทางเดินขึ้นไปทางเขา
ปลาอะไรนะปลาตีนไม่ใช่ ปลาอะไรเหรอ
ปลาตีนหรือเปล่าปลาตีนปลาตีน
ปลาตีนต่อไหมเนาะ ปลาตีน
ปลาตีนก็คือปลามี
อะไรนะ ปลา
โอ้
อะไร
ไปแล้ว
ปลาตีน
ปลาตีน
ขอโทษ
นะเข้ามานี่ก็จะมีค่า บริการอยู่นะคะ ผู้ใหญ่30เนาะเด็กอายุไม่เกิน12ฟรีนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น แนวป่าเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นแนวป่ากงกลาง ก็มีความสมบูรณ์ของ ทะเลนะคะ อ๋อ มีปูลมวิ่งเต็มเลยเนาะ เราก็เดินแบบช้าๆหน่อย มันใช่ปูหรือเปล่า มันไม่ใช่ปูลมอ่ะ มันเป็นปูตัวสีแดงๆ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าปูไหมเนาะ เขา นี่เจอปลาตีนอีกแล้ว พัดตาแป๊บเดียวปลาตีนหาย นั่น ไปดูว่าปลาตีนเข้าไปยังไง ไม่เห็นแล้วนะ ปลาตีนเขา กระโดดได้เนาะ เนี่ยมีหลายตัวอยู่ แต่ว่าเดินไปใกล้ๆเขาไม่ได้อะเพราะว่า มองไม่เห็น ความสมบูรณ์ของป่าเนาะอันนี้ก็เป็นทางขึ้น เนาะทางขึ้น ไปทับที่ถ้ำ ปลามือตีน ก็มีเยอะนะ มีหลายตัวเลย เขากระโดดมาหา เบาๆนิดนึงนะ ความสมบูรณ์ของทะเล ตรงนี้แนวป่าโกงกางตรงนี้ก็จะมีปูก้ามดาบอาศัยอยู่เต็มเลยเนาะแล้วก็มีปลาตีน ซึ่งเรายังไม่เห็นตัวโตๆนะเห็นแต่ตัวเล็กๆนะคะเห็นแต่ตัวเล็กๆปลาตีนก็เห็นตัวเล็กๆอยู่เพราะไม่แน่ใจว่าตัวโตเขาไปไหนหมด เนาะเห็นแต่ตัวเล็กๆออกมา หรือว่าไม่แต่ก็ไม่น่าจะถูกจับหรืออะไรนะเพราะว่าแถวนี้คิดว่าน่าจะเป็น ป่าสงวนป่าชายเลนซึ่งอยู่ในเขตของถ้ำ เขาเรียกว่า ถ้ำอะไรนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนึกชื่อไม่ออกอีกละความจำสั้นอีกละปัญญาหาย เนาะ ก็มาดู เด็กดอย มาดูป่าชายเลน เนาะเห็นแต่ป่าบนดอยมาดูป่าชายเลนบ้างว่าเป็นยังไง นะคะ ธรรมชาติสมบูรณ์ ก็อาจจะเริ่มมีการฟื้นฟูหรืออะไรอยู่แต่ว่า ก็ด้วย ธรรมชาติต่างๆเราก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ไว้เนาะ วันนี้ก็โชคดีอยู่มาแล้วก็ไม่เจอฝนนะคะพอมาถึงก็ฝนหาย เนาะหรือตกก่อนหน้าเราไปละหรือว่าตกหลังเรานะคะ นี่มองย้อนกลับไปเนาะ ก็มีนักท่องเที่ยวทยอยมาเรื่อยๆโดยนั่งเรือยาวนะคะ ข้ามฝั่ง จากท่าตรงปูสัญลักษณ์ปูของกระบี่เนาะ เนี่ยเรายังไม่ถึงท่ามาเดินไปเรื่อยๆค่ะ เดินไปเรื่อยๆ ชอบตรงนี้มากกว่าเนาะธรรมชาติศึกษาระบบนิเวศ นะนี่เป็นการศึกษาระบบนิเวศ ดูแล้วเป็นยังไงเห็นแต่ในทีวีนะว่าปูก้ามดาบเป็นอย่างนี้แต่เรามาดูของจริงว่าอ๋อเขาอยู่เขาอย่างนี้ก็คล้ายๆปูลมอ่ะถ้าเราไปทำหาดทรายชายทะเลต่างๆเนี่ยเขาก็จะเป็นปูลมใช่ไหมปูลมก็ตัวเล็กๆวิ่งอยู่แต่นี่ก็เป็นปูก้ามดาบเนาะนี่น้ำ อันนี้ตรงกลางต้นใหญ่เลย โอเค ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเขาขนาบน้ำถ้าเรามาเมื่อกี้เราจะเห็นว่าอยู่ฝั่งขวามือเนาะเป็นเขาขนาบน้ำนะคะเป็นเขาขนาบน้ำนะคะจะมีป้ายบอกของนี้อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเห็นเราก็จะเห็นบันไดขึ้น ทั้งสองฝั่งนะคะบันไดสองฝั่งเนี้ย จะเป็นบันไดที่สามารถขึ้นไปสู่บนถ้ำ ที่อยู่ด้านบนนะคะบนถ้ำที่อยู่ด้านบน ก็ข้างบนก็ เราอาจจะไม่ได้ขึ้นไปเนาะเดี๋ยว เขาขึ้นไปก็ค่อนข้างสูงอยู่นะคะ ข้างบนจะเป็นถ้ำซึ่งมีรูป พระ ที่เขาแกะสลักไว้ซึ่งก็ คาดว่าก็ผ่านมาหลายร้อยปีละเนาะซึ่งชาวบ้านเขาคิดว่าเป็นถ้ำประวัติศาสตร์เป็นธรรมชาติเป็นถ้ำประวัติศาสตร์ของเขาว่าอาจจะเป็นมนุษย์โบราณหรืออะไร นะคะขึ้นมา ทำไว้เนาะเดี๋ยวดู อันนี้เก็บธรรมชาติอันนี้เราเป็นจุด ถ่ายภาพนะคะว่ามีอะไรบ้างของการ เนี่ยเนาะ เราก็สามารถเข้ามาชมบริเวณนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราดูฝั่งนี้ก็จะมี นี่เป็นเขาขนาบอีกฝั่งหนึ่งเราจะเห็นเขาที่ฝั่งอยู่ตรงข้ามอันนี้คือเขาอีกลูกหนึ่งที่ขนาบน้ำอยู่ตรงกลาง ก็คือมีเขาสองลูกอยู่แล้วมีลำน้ำผ่านเนาะมีน้ำผ่านเขาเรียกว่าเขาขนาบน้ำซึ่งอยู่ ติดตัวเมืองของจังหวัดกระบี่เลยนะคะติดตัวเมือง ก็เนี่ยบริเวณนี้ก็จะเป็นเขตป่าโกงกางเต็มเลย เนาะมีป่าโกงกางตอนนี้ฝนก็เริ่มลงเม็ดมาละแต่ว่าก็ ไม่ถอยไม่ถอย ซึ่งโดยธรรมชาติ เย็นสบายเนาะเห็นป่าโกงกางถ้าเห็นป่าโกงกางเยอะก็เห็นความอุดมสมบูรณ์ของน้ำของสัตว์ ที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำต่างๆที่อยู่ในบริเวณนี้นะคะ แต่ส่วนตรงนี้ที่เราเดินมาถึงตรงนี้ไม่มีปลาตีนไม่มีปูนะต้องเป็นตรงที่ลาด กว้างๆเมื่อกี้นะคะอันนี้จะเยอะปูก้ามดาบจะเยอะมากเลยนะ นี่เต็มเลยเนาะ นี่ เดี๋ยวนะให้เห็นวิวเขาอีกลูกนึงนะคะ เขาอีกลูกนึงที่ขนาบกับเขาขนาบน้ำฝั่งนี้เนาะ นี่นะคะนี่ก็คือเขาอีกลูกนึงเนาะที่อยู่ขนาบกับเขาลูกที่เราอยู่ณตรงนี้นะคะเนี่ยเขาขนาบน้ำคู่กันอย่างนี้ เนาะอาจจะแสงอาจจะไม่ค่อยสวยหน่อยนะคะเพราะว่ามันตอนนี้มืดครึ้มฝนมาละ ครึ้มฝนมาละ เห็นป่ากงกลางแล้วเย็นสดชื่น ลมเย็นสบายเนาะก็ไม่มีแดดแต่ถ้าเจอแดดแล้วคือ ขาวๆก็ดำได้เนาะ ขาวๆก็ดำได้ เราให้ชมความสวยงาม ของเขาฝั่งนู้นนะคะ สวยงามเนาะ ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง ส่วนใหญ่เราจะพา น้องมิลาดขึ้นดอยใช่ไหม <laughs> เป็นมิลาดดอยช้างมิลาดดอย ตุงมิลาดภูชี้ฟ้าเนาะวันนี้ เป็นมิลาดใต้ <laughs> โซนนี้นะคะเขาเขียนเป็นโซนที่3มุมจำลองโครงกระดูกของมนุษย์โบราณเนาะ เขาจะเขียนไว้ เนาะเป็นโครงกระดูกเนี่ยก็จะมี เป็นการจำลองเฉยๆนะก็คิดว่าคงยังไม่อาจจะไม่ใช่ของจริงอะเนาะแล้วเขาก็บอกว่าเป็นการจำลอง มุมจำลองเนาะ เป็นการขุดค้นพบ ตรงนี้ก็เป็นหิน นี่ เราจะขึ้นฝั่งนี้อีกฝั่งเขาไม่เขาจะค่อยขึ้นอีกฝั่งหนึ่งนะคะขึ้นอีกฝั่งหนึ่งเนาะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ